จะต้องไม่มีใครถูกอุ้มหาย และ ถูกทำร้ายด้วยความอยุติธรรม จากความไม่ยุติธรรมในประเทศนี้อีก พวกเราได้ออกมาต่อสู้และยืนเคียงข้าง เพื่อนๆของพวกเราแล้ว
พระรามสองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองหลับตา และลองส่งส่งสารผ่านทางจิตใจไปถึงเพื่อนๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ถูกขังอยู่ในคุกในตอนนี้ เพื่อนๆที่ได้รับความยากลำบาก หรือผู้ที่สูญหายไปค่ะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณคุณทุกท่านค่ะ